บทนำ ฉากหลังและความตึงเครียดในบริเวณบอลติก ในวันที่ 27 มิถุนายน 2025 เวลาเช้าตรู่เครื่องบินรบเยอรมันยูโรไฟเตอร์ไทยูนจำนวน 2 ลำได้รับคำสั่งให้ขึ้นบินด่วน Quick Reaction Scramble หลังจากระบบเรดาร์ของ NATO ตรวจพบเครื่องบินสอดแนมรัสเซียรุ่น Ilyushin IL-20M กำลังบินโดยเปิดทรานสปอนเดอร์แต่ไม่ตอบสนองตามมาตรฐานทางทหาร บินอยู่ในน่านฟ้านานาชาติใกล้ชายฝั่งเยอรมนีและโปแลนด์เหตุการณ์นี้ถูกเปิดเผยผ่านสื่อชั้นนำ เช่น The Sun และ Newsweek รวมถึง Kiev Independent RBC Ukraine และ Newsweek อีกครั้ง บทนำสามารถแบ่งออกเป็นหัวข้อสำคัญ การ Scramble ของเครื่องบิน NATO สถานที่เกิดเหตุบริเวณทะเลบอลติก Baltic Sea เครื่องบิน IL-20M ไม่ติดทรานสปอนเดอร์และไม่สื่อสาร NATO ตั้งข้อสงสัยว่าเป็นการทดสอบความพร้อมป้องกันชาติตะวันตก ภูมิรัฐศาสตร์ ความอ่อนไหวในยุโรปเหนือ 1. การ Scramble ระดมพลทันที Quick Reaction Alert QRA Quick Reaction Alert คืออะไร QRA คือระบบการเตรียมความพร้อมระดับสูงสุด ที่กำลังเครื่องบินรบถูก standby ในรถบินบินรอการตอบสนอง Standby ตลอด 24 ชั่วโมง ถ้าเรดาร์ติดตามพบวัตถุต้องสงสัย โบเก ซอมบี้ เช่นเครื่องบินข้าศึกเครื่องบินยังไม่ระบุตัวตนก็จะต้องส่งคำสั่ง Scramble ทันที ในกรณีนี้เยอรมนีใช้ยูโรไฟเตอร์ไทยูนซึ่งเป็นเครื่องบินรบความเร็วสูง สามารถขึ้นบินและติดตามเป้าหมายได้ภายในเวลาไม่กี่นาทีหลังได้รับคำสั่ง กระบวนการ Scramble ตรวจพบเป้าหมายทางสายเรดาร์ เปิด standby QRA สั่ง Scramble เครื่องบินรบโผทะยานขึ้น ทำหน้าที่ตัวแทน Escort Shadow ตรวจสอบว่าถูกต้องหรือไม่ เป้าหมายเปลี่ยนเส้นทางหลังได้รับการติดตาม สลับกลับฐานเมื่อสถานการณ์คลี่คลาย ในครั้งนี้ยูโรไฟเตอร์ขึ้นบินเวลา 9:32 นาที Local และเข้าใกล้เป้าหมายประมาณ 100 กิโลเมตร จากชายฝั่งเยอรมนี จากนั้น IL-20M เบนหัวออกเหนือยูสดอม และไม่ละเมิดน่านฟ้าเยอรมันโดยตรง 2. IL-20M และพฤติกรรมสอดแนมของรัสเซีย อินยูชิน IL-20M เป็นเครื่องบินลาดตระเวน Electronic Intelligence Reconnaissance ที่ดัดแปลงจาก IL-18 ใช้เทคโนโลยีตรวจจับสัญญาณ ELINT จัดเป็นเครื่องบินที่มีความพิเศษในการรวบรวมข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์ บินโดยปิดทรานสปอนเดอร์และไม่ประสานงานผ่านช่องทางทางวิทยุสากล ทำให้ NATO ลำบากในการระบุตัวตนถือเป็นพฤติกรรมที่น่าสงสัยแต่ไม่ผิดกฎหมายโดย IL-20M นั้นบินในน่านฟ้านานาชาติไม่ได้ล่วงล้ำเข้าไปในน่านฟ้าของสมาชิก NATO โดยตรง นี่ถือเป็นครั้งที่ 9 ในปี 2025 ที่เยอรมนี scramble เครื่องบินขึ้นบินเพื่อตรวจสอบเครื่องบินรัสเซียภายในทะเลบอลติก 3. จุดตึงเครียดในน่านฟ้าและภาพภูมิรัฐศาสตร์ การทดสอบความแข็งแกร่งของ NATO NATO ระบุว่ารัสเซียใช้การบินลาดตระเวนเช่นนี้เป็น การทดสอบแนวป้องกันของพันธมิตรร่วมเช่นฝึกฝนการตอบสนองรวมถึงประเมินความพร้อมของเรดาร์ ระบบตัดสินใจ กระบวนการ scramble และการตอบโต้ในทางจิตวิทยา บอลติกซีในฐานะพื้นที่รอบเกาะคาลินินกราดที่เป็นฐานทัพทางทหารของรัสเซีย ทำให้พื้นที่นี้มีบทบาทสำคัญต่อความมั่นคงของ NATO เหนือทะเลบอลติก ปฏิกิริยาของรัสเซีย โฆษกรัฐบาลรัสเซียดิมิทรี เปสคอฟให้สัมภาษณ์ว่าการนำเครื่องบินนิวเคลียร์ Tactical Nuclear Capable ของ NATO เช่น F-35 ไปยังประเทศในบริเวณบอลติกเป็นภัยคุกคามโดยตรง เชื่อว่ารัสเซียกำลังสร้างแรงกดดันและตักเตือนตะวันตกผ่านการใช้ปฏิบัติการทางอากาศเหล่านี้ ซึ่งอาจบ่งชี้ถึงเจตนาในการ provocative NATO ให้ตอบโต้หรือดูการตอบสนองของ NATO 4. บทบาทของเยอรมนีและ NATO ท่าทีของเยอรมนี นายกรัฐมนตรีเฟรดริช เมอร์สกล่าวว่าเยอรมนีจะไม่ติดต่อพูดคุยอย่างเป็นทางการกับประธานาธิบดีรัสเซีย หลังจากมีสถานการณ์ที่ร้ายแรงทางทหารเกิดขึ้นต่อเนื่องในยูเครน เยอรมนีได้ดำเนินมาตรการเพื่อเสริมสร้างศักยภาพกลาโหมของ NATO อย่างจริงจัง โดยเฉพาะการเพิ่มกำลังเครื่องบินรบและระบบการป้องกันประเทศ แผนยุทธศาสตร์ NATO เตรียมแผนรองรับสงครามระดับกลางจนถึงสงครามขนาดใหญ่ภายในปี 2030 ด้วยการส่งกำลังทหารเพิ่มเติมในยุโรปตะวันออก รวมถึงการเสริมความแข็งแรงขององค์การตอบโต้ด้านอากาศ กองกำลังอังกฤษ RAF และสวีเดนก็ร่วมฝึกบินลาดตระเวนและปฏิบัติการสแครมเบิลเพื่อเสริมข้าศึกระหว่างกัน หลายเหตุการณ์รายงานโดย The Times 5. ความเสี่ยงจากการสกัดกั้น ขอบเขตทางกฎหมาย การบินในน่านฟ้านานาชาติ ไม่ผิดกฎหมายตราบเท่าที่ไม่ฝ่าฝืน airspace ของประเทศใด ๆ การ Intercept หรือ Shadow โดยเครื่องบิน NATO เป็นเรื่องปกติในช่วงสงครามเย็น และยังดำเนินต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ความเสี่ยงทางทหารและการสื่อสาร แม้ NATO จะหลีกเลี่ยงการใช้อาวุธเปิดฉากใด ๆ แต่ทุกขั้นตอนยังมีความเสี่ยงระดับหนึ่ง เช่นการเข้าใกล้เกินไปอาจสร้างความเข้าใจผิด miscalculation จนนำไปสู่ปฏิบัติการตอบโต้ทันทีก็เป็นได้ รัสเซียเองเคยใช้การขู่ยิงหรือยิงขีปนาวุธขู่เมื่อพบเครื่องบิน NATO มาทดสอบในน่านฟ้านานาชาติ เช่นในทะเลดำปี 2022 ขณะที่ RAF ปฏิบัติการร่วมกับสหรัฐอเมริกาก็เผชิญการคุกคามซึ่งอาจเสี่ยงต่ออุบัติเหตุได้ 6. บทเรียนจากสงครามเย็นถึงวันนี้ ความสัมพันธ์แห่งการตรวจสอบรักษา เครื่องบินสายข่าว NATO และรัสเซีย เช่น IL-20 Privet Joy Su-30 Su-35 ยังคงบินลาดตระเวนใกล้แนวพรมแดนฝั่งตรงข้าม เพื่อสะท้อนสถานะการตรวจสอบและป้องกัน Deterrent เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ เป็นการปฏิบัติร่วมสมัยของสงครามเย็นยังคงดำเนินต่อในยุคปัจจุบัน เหตุการณ์สำคัญที่เปรียบเทียบ ในปี 1987 นักบินเยอรมันมาเทียส รุสข้ามพรมแดนจัดการบินด้วยเครื่องบินเล็กลงจอดใกล้เรดสแควร์โดยไม่มีการถูกยิงแต่ทำให้เกิดการปรับเปลี่ยนใหญ่ทางโครงสร้างของกองกำลังป้องกันของสหภาพโซเวียต เหตุการณ์แบบนี้ชี้ให้เห็นว่าบางครั้งการละเมิดที่ดูไม่รุนแรงอาจส่งผลกระทบด้านยุทธศาสตร์ในระดับรัฐได้ 7. วิเคราะห์ยุทธศาสตร์ ข้อดีและข้อเสียขององค์การ Scramble ปัจจุบัน ข้อดี เป็นสัญญาณความพร้อมของ NATO ที่สามารถขึ้นบินและตอบโต้ได้ทันที เป็นการฝึกจริงที่ช่วยให้ผู้ควบคุมระบบ Scramble เรือบินนักบินทดสอบระบบความร่วมมือระหว่างพันธมิตร เป็นการป้องปราม Deterrent ทำให้รัสเซียตระหนักว่า NATO ยังคงเฝ้าระวังและจะตอบโต้ถ้ามีการล่วงล้ำ ข้อเสีย ความเสี่ยง สร้างความตึงเครียดเพิ่มประเมินผิดพลาดอาจทำให้เกิดการปะทะทางแม่แบบหรือนำไปสู่การปะทะสุดท้าย ต้นทุนสูงทั้งด้านเงินทุนฝึกฝนและภาระการบินในสภาวะร้อนแรง Pilot Fatigue สร้างภาพลักษณ์เชิงลบในสายตารัสเซียว่า NATO กำลังล้อมลูกพี่ใหญ่และอาจเป็นข้ออ้างในการขยายกำลังทางทหาร 8. ผลกระทบระยะยาวต่อ NATO รัสเซียและสถานการณ์ยูเครน สำหรับ NATO และยุโรปตะวันออก NATO มีเหตุผลในการขยายกองกำลังป้องกันระยะประชิด และเตรียมแผนตั้งเต็นท์ฐานทัพในโปแลนด์ สวีเดน เยอรมนี และบอลติก การทำงานร่วมกัน เช่น RAF บวก Swedish Air Force จะเพิ่มความแข็งแรงในแนวป้องกันด้านอากาศ สำหรับรัสเซีย ด้านหนึ่งแสดงถึงศักยภาพขยายกำลัง เครื่องบิน ตั้งฐานคาลินินกราด อีกด้านรัสเซียก็ต้องคอยรับแรงเสียดสีจากมาตรการของ NATO รวมทั้งประสบการณ์ในการเสื่อมความสัมพันธ์กับยุโรปและตะวันตก ต่อยุคสงครามยูเครน การปะทะในยูเครนยังดำเนินต่อและรัสเซียได้รับแรงกดดันด้านขีปนาวุธและระบบอากาศหลากหลาย รวมถึงการถล่มเมืองโอเดซาหลังการถูกโจมตีโดยโดรนของยูเครน ก็ยิ่งชี้ให้เห็นว่า NATO และรัสเซียกำลังสู้กันทุกด้าน ทางอากาศและทางบก การ scramble ของ NATO แสดงว่าพันธมิตรยังคงจับตารัสเซียใกล้ชิด และอาจถูกรวมข้อมูลกับยูเครนเพื่อเสริมการตัดสินใจทางยุทธศาสตร์ 9. ข้อถกเถียงในสังคมและสื่อมวลชน ชาวยุโรปตะวันออกบางส่วนมองว่าสมควรนำมาตรการ Zero Tolerance เช่นการยิงเตือนหรือยิงเป้าหมายที่เข้าใกล้จนเสียความเป็นส่วนตัวของ NATO บางคนกล่าวว่า Shoot the damn plane down แม้จะเป็นเรื่องที่อาจนำไปสู่การเผชิญหน้าโดยตรง แต่ในมุมมองทางยุทธศาสตร์และกฎหมายระหว่างประเทศ การใช้อาวุธช่วงยังไม่เกิดการละเมิดน่านฟ้า ถือเป็นความเสี่ยงสูงและผิดกฎหมาย ดังนั้น NATO จึงเลือกใช้มาตรการ Shadowing ก่อนเสมอ นักวิเคราะห์บางท่านชี้ว่า NATO บางครั้งเสี่ยงทำให้สถานการณ์ถอยกลับสู่สงครามเย็น แต่ก็มีข้อคิดเห็นว่าการรักษาตำแหน่งเชิงการป้องกันอาจเป็นหนทางเดียวที่สงครามยุคใหม่ เช่นยูเครน สามารถรับมือกับรัสเซียได้ 10. บทสรุป ชั่งน้ำหนักทางยุทธศาสตร์ ด้าน NATO เยอรมนีบวกพันธมิตร รัสเซียจุดแข็ง ตอบโต้ภายในไม่กี่นาทีน้อยกว่า BR มากกว่าส่งสัญญาณเตือนถึงคู่ขัดแย้งน้อยกว่า BR มากกว่า พัฒนาระบบ QRA จริงในสถานการณ์จริง มี IL-20M รับบทสอดแนมระยะใกล้น้อยกว่า BR มากกว่ารายงานการปฏิบัติภารกิจเข้มข้นน้อยกว่า BR มากกว่า สร้างความกดดันทางจิตวิทยาและรวบรวม Intel จุดอ่อน ต้นทุนสูงน้อยกว่า BR มากกว่าเสี่ยงเกิดเหตุการณ์ความเข้าใจผิดน้อยกว่า BR มากกว่า สร้างภาพลบในสายตารัสเซีย เสี่ยงต่อการเผชิญหน้าน้อยกว่า BR มากกว่าอาจถูกปรับมาตรการตอบโต้จาก NATO น้อยกว่า BR มากกว่า ทำให้ภาพเชิงรุกและมีแนวโน้มเผชิญหน้า NATO จะทำงานอย่างระมัดระวังโดยเน้น Shadow ก่อน รัสเซียคงใช้เครื่องบินลาดตระเวนในแนวเดิมต่อไป เป้าหมายเพื่อวัดการตอบโต้ สงครามยูเครนและความตึงเครียดในบอลติกมีแนวโน้มกระจายตัวขยายต่อเนื่อง 11 แนวโน้มในอนาคต NATO เตรียมเสริมกำลังระบบ QRA และ Base Sharing กับพันธมิตรรอบบอลติก เยอรมนีมีโครงการเพิ่มเครื่องบินรบ F-35 Eurofighter และระบบอากาศใหม่ รัสเซียอาจตอบโต้ในทางอากาศ hyperspace หรือแม้แต่ปฏิบัติการด้วยโดรน ความเสี่ยง miscalculation ยังคงเป็นประเด็นสำคัญ เหตุการณ์ใดที่ขึ้นสู่ use of force โดย unforced error จะนำไปสู่การเผชิญหน้า NATO รัสเซียโดยตรง 12 ข้อคิดเห็นส่วนตัว ในแง่ของผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคง พฤติกรรมการ Scramble ลักษณะนี้เป็นสิ่งจำเป็นในยุคที่เส้นแบ่งความขัดแย้งทางอากาศรัสเซีย NATO เริ่มชัดขึ้นเครื่องบินลาดตระเวน IL-20M ที่บินใกล้แนว NATO เทียบได้กับ การสอบสนาม Testing Ground ของระบบตอบโต้ภาคพื้นด้านหนึ่งการ Scramble แสดงถึงศักยภาพและความมุ่งมั่นในการปกป้องน่านฟ้า อีกด้านหนึ่งก็แสดงถึงความไม่ไว้ใจกัน ซึ่งอาจคุกคามเสถียรภาพยุโรปตอนเหนือระยะยาว สิ่งสำคัญคือ NATO และรัสเซียจะต้องรักษาช่องทางสื่อสาร Deconfliction Channel ระหว่างการบินลาดตระเวนเพื่อหลีกเลี่ยง Misunderstanding และ Escalation โดยไม่มีใครกลายเป็นฝ่ายแพ้ชนะภายใต้สถานการณ์ตึงเครียดแบบนี้ 13 สรุปประเด็นหลัก มีการ Scramble Eurofighter จำนวน 2 ลำเพื่อ Intercept IL-20M ที่บินโดยปิด Transponder และไม่ยอมประสานงาน เหตุเกิดในพื้นที่น่านฟ้านานาชาติ ระหว่างโปแลนด์เยอรมนีห่างจากชายฝั่งประมาณ 100 กิโลเมตร และเปลี่ยนทิศทางเบี่ยงเหนือใกล้เกาะยูสดอม เหตุการณ์นี้เป็นครั้งที่ 9 ในปี 2025 ที่ NATO Scramble Jet เพื่อตรวจสอบเครื่องบินลาดตระเวนของรัสเซีย NATO มองว่าเป็นแนวทางกลยุทธ์ในการทดสอบ Readiness และ Deterrence รัสเซียมักตอบโต้ผ่านคำพูดแรงๆ โดยระบุว่า NATO กำลังเป็นภัยคุกคามเช่นการนำเครื่องบินติดอาวุธนิวเคลียร์ไปประจำ ยุโรป NATO มีการเตรียมทหารทางอากาศร่วมกับ UK สวีเดนและเยอรมนีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง 14 คำแนะนำเชิงยุทธศาสตร์ ควรรักษาช่องทางสื่อสารการบิน Deconfliction เพื่อหลีกเลี่ยง Misunderstanding ระหว่าง NATO และรัสเซีย เสริมมาตรการเตรียมพร้อม QRA รวมถึงฝึกซ้อมร่วมอย่างสม่ำเสมอระหว่างพันธมิตร ใช้มาตรการทางการทูตพร้อมดำเนินยุทธศาสตร์แนวพหุภาคีในยุโรป เช่นผ่าน EU และ UN สร้างความเข้าใจสาธารณะเพื่อให้ประชาชนในยุโรปเห็นความชอบธรรมในการดำเนินมาตรการทางอากาศความมั่นคง 15 บทส่งท้าย เหตุการณ์ Scramble เครื่องบิน NATO เพื่อ Intercept IL-20M ที่บินใกล้ชายฝั่งเยอรมนีโปแลนด์ เป็นหนึ่งในบทพิสูจน์ถึง สงครามเย็นยุคใหม่ ที่เกิดขึ้นอย่างเงียบๆแต่ใกล้ตัวการตอบโต้ด้วยการ Scramble จึงไม่ใช่แค่การฝึกบินแต่สำคัญต่อเสถียรภาพยุโรปเหนือโดยรวม ท่ามกลางความตึงเครียดทั้งจากยูเครนและน่านฟ้า เขตการบินบริเวณบอลติกกลายเป็นพื้นที่ หินดันทดสอบ ของระบบป้องกันของทั้ง NATO และรัสเซียการรักษาน่านฟ้าให้สงบผ่าน deterrence และ communication น่าจะเป็นจุดหัวใจขององค์การดำเนินการในระยะต่อไป ว่าจะยังสามารถหลีกเลี่ยงการระเบิดแห่งวิกฤต ในทางปฏิบัติได้จริงหรือไม่ และบทเรียนที่ถูกเก็บไว้จะกำหนดอนาคตในความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาอย่างไร แหล่งข่าวอ้างอิงเพิ่มเติม